สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ ใครสนใจรถไถคูโบต้านะครับ เอ็ม ห้าพัน โอ้ตัวนี้เป็น ตัวยอดฮิตเลยนะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนนิดๆครับ เดี๋ยวให้เบอร์โทรไป ใครสนใจนะ คอมเมนต์มา ตัวนี้ก็ น่าจะเก็บสภาพเช็คให้ แบบพร้อมใช้แล้วแหละเนี่ย แหม สีสวยครับ เก็บสีให้ใหม่ ได้ใบดันนะตัวนี้ สอบถาม ทางเจ้าของแล้วครับ ยางก็ถือว่า พอใช้นะท่านผู้ชม พอได้อยู่ นี่ครับ พอได้ครับ เป็นสี่สูบ ห้าสิบ ห้าสิบแรง อ่ะ เดี๋ยวส่วนสเปครถรายละเอียดยังไงก็เดี๋ยว ให้เบอร์โทรไป เอามาให้ชมครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่เนาะ นี่ครับ ก็จะได้ตัวรถกับใบดันเนาะคันนี้ ใครสนใจก็ลอง คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวให้เบอร์โทรไป สิบสองจุดสี่ขีดสามสอง น่าจะเป็นเบอร์ยางเนาะ อ่ะวันนี้มารีวิวรถไถกันหน่อย ก็ไม่ค่อยถนัดเนาะ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ อำเภอบางปะมา สองเผาครับ เก็บทำสีให้ใหม่เลยครับ โอ้ สวยๆเลยครับ หลังคาใหม่ครับ โอ้เจ๋วครับ เจ๋วเลย ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ นำเสนอ ก็ลองดูเอานะครับ ใครกำลังมองหาอยู่ เอาไป อัดฟางก็ได้นะ ห้าสิบแรงเนี่ย อัดฟางได้ ถ้าเอาอุปกรณ์ก็น่าจะเพิ่ม เอ่อ เพิ่มเงินไปอีกครับ อยู่ที่สองแสนกว่าบาทนี่ ถือว่าไม่แพงนะ ได้รถห้าสิบแรงนี่ โอ้ สวยครับ สวย นี่ครับ โอ้ แต่งให้ ครบเซตเลย สวยๆ พร้อมใช้งาน เลขไมล์อยู่ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า อันนี้ไม่ไม่รู้นะว่ายังไง น่าจะชั่วโมงจริงครับ ใครสนใจก็ลองโทรมาสอบถามได้ครับ คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวให้เบอร์โทรไป เอามาฝากครับ สำหรับคนที่กำลังมองหารถไถอยู่นะอ่ะ ราคาเบาๆครับพี่น้อง ฝากไว้ด้วยครับ ช่อง YouTube เจมส์สายชิว Channel ครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ